บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ พบกันอีกเช่นเคยและก็เป็นประจำทุกวัน นะครับสำหรับรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราพบกันประจำวันอังคารที่ 29 เดือนมีนาคม ปีคศ 2016 นะครับในหัวข้อพระเจ้าแห่งกำลังของข้า และพระเจ้าของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ผู้วินิจฉัยบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับ พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เยรุบบาอันคือกิเดโอนและคนที่อยู่กับท่านก็ลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ ไปตั้งค่ายอยู่ที่ริมน้ำพุฮาโรด ฝ่ายค่ายของพวกมีเดียนอยู่ทางเหนือของเขา อยู่ในหุบเขาที่ภูเขาโมเร พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า คนที่อยู่กับเจ้ายังมีมากเกินที่เราจะมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเขา เกรงว่าอิสราเอลจะทะนงตัวต่อเราโดยกล่าวว่า มือของเราเองได้กู้เราไว้ เพราะฉะนั้นจงประกาศให้เข้าหูคนทั้งปวงว่าผู้ใดที่กลัวและสั่นเทิมอยู่ ก็ให้ผู้นั้นกลับเสีย และไปจากภูเขากิเลอาด และมีคนกลับไป 22,000 คน และยังเหลืออยู่ 10,000 คน พระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า ประชาชนยังมากอยู่จงพาเขาลงไปที่น้ำ และเราจะทำการทดสอบเขาให้เจ้าที่นั่น ผู้ที่เราจะบอกเจ้าว่าให้คนนี้ไปกับเจ้า ผู้นั้นต้องไปกับเจ้าผู้ที่เราบอกว่าคนนี้อย่าให้ไปผู้นั้นต้องไม่ไป ท่านจึงพาประชาชนลงไปที่น้ำพระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า ทุกคนที่ใช้ลิ้นเลียน้ำดังสุนัขจงรวมเขาไว้พวกหนึ่ง ทุกคนที่คุกเข่าลงดื่มน้ำจงรวมไว้อีกพวกหนึ่งดุจกัน จำนวนคนที่ใช้มือกวักน้ำขึ้นเลียมี300คน แต่ประชาชนนอกนั้นคุกเข่าลงดื่มน้ำพระเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า เราจะช่วยกู้เจ้าทั้งหลายด้วยจำนวนคน300ที่เลียน้ำนั้น และมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเจ้า นอกนั้นให้กลับไปบ้านเมืองของตนทุกคน ประชาชนจึงถือเสบียงและเขาสัตว์ไว้ และท่านสั่งให้อิสราเอลกลับไปยังเต็นท์ของตนทุกคน แต่ให้300คนนั้นอยู่ และค่ายของมีเดียนก็อยู่ข้างล่างขั้นในหุบเขา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่7ข้อที่1ถึงข้อที่8นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อ พระเจ้าแห่งกำลังของข้า คุณผู้ฟังครับทหารบาบิโลนคงไม่ใช่สุภาพบุรุษนะครับเพราะพวกเขาป่าเถื่อนอดทนและโหดเหี้ยมนะครับโจมตีชนชาติอื่นๆเหมือนอินทรีตะครุบเหยื่อ พวกเขาไม่เพียงมีอำนาจแต่ยังหยิ่งผยองอีกด้วยพวกเขานมัสการความสามารถในการสู้รบของตนนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอานุภาพของเขาก็คือพระของเขา นะครับ คุณผู้ฟังครับพระเจ้าไม่ทรงต้องการให้อิสราเอลติดนิสัยวางใจในตัวเองแบบนั้น นะครับตอนที่เตรียมสู้รบกับชาวมีเดียนพระเจ้าจึงตรัสแก่กิเดโอนผู้บัญชาการกองทัพอิสราเอลว่า คนที่อยู่กับเจ้ายังมีมากเกินที่เราจะมอบคนมีเดียนไว้ในมือของเขา เกรงว่าอิสราเอลจะทะนงต่อตัวเราโดยกล่าวว่ามือของเราเองได้กู้เราไว้ คุณผู้ฟังครับ กิเดโอนจึงให้คนที่กลัวกลับบ้านไป ชายจำนวน 22,000 คนกลับไปทันทีเหลืออยู่ 10,000 คน นะครับพระเจ้าทรงลดจำนวนทหารลงเรื่อยๆจนเหลือเพียง300 คน คุณผู้ฟังครับ ทหารอิสราเอลมีจำนวนน้อยกว่าศัตรูที่อยู่ตามหุบเขาใกล้ๆ ซึ่งมีจำนวนมากเหมือนตั๊กแตนเป็นฝูงๆนะครับ แม้กระนั้นพระเจ้าก็ทรงประทานชัยชนะให้แก่กองทัพของกิเดโอน คุณผู้ฟังครับ บางครั้งพระเจ้าอาจอนุญาตให้ทรัพยากรที่เรามีลดน้อยลงเพื่อเราจะก้าวต่อไปโดยพึ่งพาพระกำลังของพระองค์ เมื่อเราขาดแคลนนะครับเราจะได้เห็นฤทธิอำนาจของพระเจ้า นะครับ พระเจ้าได้ตรัสไว้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่41ข้อที่10ว่า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พระเจ้าที่รัก ข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับพระกำลังของพระองค์ ทรงอุ้มข้าพระองค์ไว้ยามที่อ่อนแอ โปรดช่วยข้าพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ในชัยชนะทุกอย่างของชีวิต คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมหรืออาจจะมีข้อสงสัยบางประการนะครับก็สามารถติดต่อแล้วก็ส่งคำถามมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันและก็รวมไปถึงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือจะนำไปเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาได้และที่สำคัญนะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องขอย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจ่าหน้าซองและส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมาก กรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ก่อนจากกันไปข้อคิดที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงต้องการให้เราพึ่งพาพระกำลังของพระองค์ไม่ใช่ของเราเอง และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงาน ลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะยำเกรงในพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า